สวัสดีค่ะมากินแซ่บข่าวนี้เรามากับเมนูยำกุ้งสดใส่ลูกชิ้นเนื้อนะคะ อาจจะดูแบบว่างงๆหน่อยว่าทำไมต้องใส่ผสมกันได้แต่ว่าแม่มุ้ยทำได้นะคะ พี่มุ้ยคิดว่ามันโอเคมันเข้ากันมากอันดับแรกเราใส่พริกไปก่อนจ้า พริกสดนะคะ น้ำปลา ก็พริกป่นสูตรแม่มุ้ยค่ะ มุ้ยใส่พริกป่นทุกครั้งเลยนะคะ ชูรสค่ะชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ใส่น้อยลงแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าโดนบ่นบ่อยมากเลยนะจ๊ะว่ากินชูรสเยอะเนี่ยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลวังขนายค่ะที่แม่ใช้ คนเลย แล้วก็ต่อไปก็มะนาว แม่ใส่มะม่วงด้วยก็มะนาวแค่3ซี่ก็พอนี่น้ำ โอ้โห ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเหลา กุ้งค่ะ กุ้งนะคะลูกชิ้นเนื้อ คนเลยค่ะ แล้วก็ แม่จะขูดมะม่วงใส่นะคะ สีนี้นะคะไว้กินน้ำไว้กินกับน้ำเก๊กฮวยบูดนะคะ <laughs> เก๊กฮวยขึ้นฟอง อร่อยนักแล ขูดมะม่วงใส่สดๆเลยนะคะขูดทิ้งไว้แล้วมันจะเหี่ยวอ่ะแม่ก็เลยเอาแบบสดๆอย่างนี้เลยดีกว่า นี่แล้วก็ ต้นหอม ผักชี หอมแดงใส่ลงไป ชอบอะไรก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะท่านผู้ชม <laughs> สีคุณขา สีแบบว่า เชื่อไหมพี่ฟุกถ่ายอยู่พี่ฟุกน้ำลายไหลเลยฟุกอยากกินมากใช่ไหมพี่ฟุกตอบท่านผู้ชมเลยสิ
ใช่แล้วครับ
มา โอ้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายชัดๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ